แล้วนะคะ วันนี้แซ่บๆอีกตามเคยตำตำยอยอกุ้งกุ้งเส้นเส้นติดใจนะคะตำมาม่าเนาะ มาดูพริกกันว่าจะเท่าไหร่นะคะ พริกเท่าอายุนะคะ ใครสนใจ ทายสิยายจ๋าอายุเท่าไหร่ เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อค่ะ ผู้เดียวเด้นี่ มันคือลายคักแน่นะคะ ยำยอตำตำ ติดใจตำมาม่าซะแล้วนะคะ โอ้โห กุ้งกุ้งยอยออุ้ยเกือบโดดเกือบโดด มือแซ่บไม่ใช่ยายจ๋านะคะโอ้โหน้อยสมัย มันเกรงใจ ยอทำเองกุ้งซื้อเองนะคะแซ่บนำกันเด้อจ้ามามาเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า มาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อจ้า มื้อนี้นะคะ ตำตำ ยอยอกุ้งด้วยนะคะกุ้งลวกมาม่าติดใจติดใจเนาะเมื่อก่อนไม่เคยเอามาม่ามาตำนะคะ กินแล้วติดใจเด้อมาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะในครอบครัวพี่ยูของเราเด้อทุกท่านเลยจ้ามากินนำกัน แซ่บเสียบพริกเป็นกำเลยจ้าวันนี้ เฮ้ยกินฮอดกินฮอดนะคะแล้วก็มีแตงโมแก้เผ็ด เนาะ มาจ้ามาจ้า หิวหิวหิวจะบ่าย 2แล้วนะคะ แค่คำแรกออกไป ชื่นใจ อันนี้ผักหลังบ้านนะด้วยหัวแล้วเห็นไหม มา ใบก็กินได้นะคะ เริ่มจะแก่แล้วเนี่ย ยายจ๋ากินไม่ทัน มาเด้อพี่น้องจ๋า แซ่บขึ้นหัว ด้วยจะบอกใคร ไม่ได้ไปไทยช็อปนะคะไม่ได้ขนมจีน เส้นมาม่าก็อร่อยนะ พูดถึงเห็นพี่ต้อยตำ อุ้ย เส้นสปาเกตตี้ก็น่าจะได้เนาะใกล้เคียงกันอยู่เส้นสีเหลืองเหมือนกันนะคะ คนเดียวนะเนี่ยแม่อ้อยจ้าพี่ปองจ๋า ทุกท่านเลยนะคะป้าตุ้มจ้ามาน้องหนูขาว พี่หมีพี่หมี <laughs> ลืมมาฝกลุ่มดองออกจากตู้แข็งนะคะออกมาไว้ละไม่ทันละลายรอไม่ไหว แซ่บ ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ ใบเริ่มแก่แล้วนะคะออกขนเนาะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ขม โอ้ โอ้ยแซ่บ <laughs> ค่ะ ถ้าไม่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะจะฆ่าตัวเองอยู่เรื่อยนะคะ กินเข้าไปซวงวะซวงวะเด้อพี่น้องจ๋า เผ็ด เปรี้ยวเค็มไม่ตัดน้ำตาลนะคะรสชาติยายจ๋าทั้งปลาร้าทั้งปูน้ำปูเด้อทั้งนัวทั้งแซ่บ ยายจ๋าติดน้ำปูนะคะ เพื่อนที่เชียงใหม่เนาะพากินเนาะมาอยู่นี่แหละ มาจ้ามาจ้าพี่น้องจ๋า สวรรค์ คืออาหารบ้านเฮา หายไปหลายวันนะคะ วุ่นๆกับลูกหลานเนาะ ช่วงนี้ลูกสาวก็มาอยู่ด้วย ไปสมัครงานเมื่อวานก่อนนะคะ ก็เมื่อวานวันนี้ก็ได้ไปทำงานเลย หลานก็ทิ้งไว้อยู่กับแม่ย่าเนาะ เข้าใจดองก็โอเคน่ารักอยู่ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะชีวิตลูกสาวยายจ๋า พยายามดึงอยากให้เขากลับคืนดีกันก็ยังไม่รู้ว่าเด็กเขาเลือกกันไปยังไง เห็นหน้าลูกหลานแล้วก็สงสาร เห็นหน้าหลานนะสงสารไม่ได้สงสารลูกอ่ะ ไอเด็กพวกเนี้ยทำให้ยายลมเสียนะคะ น้ำมูกไหลแล้วค่ะ ตายแล้วตายแล้ว ชีวิตมันก็ต้องสู้กันไปเนาะ ลองดูวันนี้ไปทำงานวันแรกนะคะคุณลูกสาว โอ้ยกินทั้งมือทั้งส้อมเด้อพี่น้องจ๋า เบิ่งเอาเด้อยายจ๋าบ่รู้สิเอาอันหยัง เผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บจ้า เห็นแล้วก็สักรำคาญเสียงนกแล้วนะคะ <laughs> บ่นแข่งยายจ๋าอยู่ได้นกเอ้ย แซ่บจ้าพี่น้องจ๋า กินอะไรก็ช่างเนาะมันไม่แซ่บคือของเฮา ของไทยเฮาแซ่บที่สุดนะคะ แซ่บปากวัว โปรดโพยายจ๋า สะใจได้จ้าหมูยอทำเอง อร่อยนะคะ แซ่บอีหลีพี่น้อง กินแป้งกันมา ชื่นใจนะคะแตงหวานหวาน เข้าท่า โอเคนะคะ สุดท้ายนี้เนาะ มันจะยาวไปนะคะ แซ่บอีหลี เดี๋ยวมากินต่อ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุก ท่านมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆคอมเมนต์เนาะ ถ้ายายจ๋าตอบคอมเมนต์ช้าก็ขออภัยนะคะ จะพยายามตอบทุกๆท่านเลย ยายจ๋าอ่านตัวอักษรทุกตัวอักษร แล้วยิ้มปิ่มมีความสุขมากๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดติดตามยายจ๋ากระดิ่งดิ้งดิ้งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของยายจ๋าด้วยนะจ้า เดี๋ยวมาแซ่บกันต่อจ้า อุ้ยปากโหวนะคะ มาแซ่บอีก